หนึ่ง สองมือตบข้างหน้าผาก สอง มือซ้ายตบบนศีรษะ สาม มือขวาตบบนศีรษะ สี่ สองมือตบข้างศีรษะ ห้า มือซ้ายตบท้ายทอย หก มือขวาตบท้ายทอย เจ็ด สองมือตบหลังศีรษะ แปด มือซ้ายตบหน้าผาก เก้า มือขวาตบหน้าผาก สิบ สองมือตบแก้ม สิบเอ็ด หลังมือขวาตบใต้คางซ้าย สิบสอง หลังมือซ้ายตบใต้คางขวา สิบสาม สองมือตบอก สิบสี่ มือขวาตบไหล่ซ้าย สิบห้า มือซ้ายตบไหล่ขวา สิบหก หลังมือขวาตบรักแร้ซ้าย สิบเจ็ด หลังมือซ้ายตบ รักแร้ขวา สิบแปด มือขวาตบข้อศอกซ้าย สิบเก้า มือซ้ายตบข้อศอกขวา ยี่สิบ มือขวาตบหลังมือซ้าย ยี่สิบเอ็ด มือซ้ายตบหลังมือขวา ยี่สิบสอง สองมือตบท้อง ยี่สิบสาม สองมือตบหลัง ยี่สิบสี่ สองมือตบเอว ยี่สิบห้า สองมือตบขาบนซ้าย ยี่สิบหก สองมือตบขาบนขวา ยี่สิบเจ็ด สองมือตบหลังเข่า ยี่สิบแปด สองมือตบขาล่างซ้าย ยี่สิบเก้า สองมือตบขาล่างขวา สามสิบ ตบมือ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ